กราบสวัสดีครับผม วันนี้นะครับก็อยู่กับผม กระหังมิสเตอร์ชายอินดี้อีกเช่นเคยครับผม ตอนนี้ครับผมจะบินแล้วครับผม <laughs> ไปแล้วไปหมดแล้วสมองมันไปหมดแล้ว <laughs> โอเคครับผมวันนี้นะครับก็อยู่กับผมมิสเตอร์ชายอินดี้เช่นเคยครับผม นั่นแหละครับผมสำหรับวันนี้ครับผมก็ขอเสนอชื่อรายการใหม่นะครับผมนั่นก็คือรายการ ทำเองแดกเองครับผมโอเคครับมา <laughs> ใช่แล้วครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมากินไก่ดิบครับผม <laughs> บ้าไม่ใช่แล้วครับผม สำหรับวันนี้ครับผมก็จะมาทำเมนูไก่หลงดงครับผมนี่ครับ <laughs> มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มฟักไก่ก่อนครับผมท่านผู้ชมครับผม ฟิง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  ไม่ขาดเลย โอเคนะครับผมเอา โอ้ ครับ โอเคนะครับผมมาเดี๋ยวผมจะฟักไก่ก่อนนะครับผม นี่ครับมีด ยันห้าแถวผมครับผม ฟิงนี่ครับ นี่นะครับ ผมไปสู้กับกระสือมาเมื่อคืนนะครับผม ฟันกระสือจนด้ามมีดหักนะครับผมนี่ครับโอ้โห นี่ มีดอาคมผมครับผมซิงมา เจ้า ไก่นี่ผมจะ ใช้เป็นไก่ซื้อนะครับผมไก่เนื้อนะครับอันนี้ไม่ใช่ไก่เหนียวนะครับผม นี่ครับ แบบว่าเนื้อเน้นๆนะครับผม ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ฟักไก่เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไป ตามเครื่องครับผม ไปกัน ตะไคร้ซอยครับผม ซอยตะไคร้สี่หัวครับผม ใบมะกรูดซอยครับ แล้วแต่ท่านผู้ชมจะใช้เป็นกี่ใบก็ได้ โอเคครับเพื่อนๆมา นี่ครับ กระเทียมซอยครับผม หอมแดงซอย ข่าซอยครับผม ใส่ข่าไปด้วย ความหอมของข่านี่ สุดยอดนะครับ โอเค หั่นขิงไปครับ ใช้ ประมาณนี้ ขิงอ่อนและข่าอ่อน โอเคนะครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มตำเครื่องแกงกันแล้วผมนี่ครับ ใส่พริกแห้งลงไปครับผมนี่ พริกแห้งครึ่งหนึ่งครับผมแล้วก็ พริกสดครึ่งหนึ่งครับผมคนละครึ่งครับผม <laughs> ครับใบมะกรูด ตะไคร้ครับผม ใส่ลงไปใส่ลงไป ปั๊บ ตำครับ <laughs> ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ สวปนี่ โอ้ ร้อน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  ใส่ขิงลงไปครับผมสักครึ่งหนึ่งครับ โอเค กระเทียมใส่ลงไป สวป สวป แล้วก็หอมแดงแล้วก็ ข่าครับผมนี่นะครับ นี่ข่าเนี่ยเห็นบ่ โอเคนะครับ ตั้งหม้อแล้วก็เตรียมไก่ใส่นะครับผม ไปลงไป นำเครื่องแกงครับที่เราตำเสร็จใส่ลงไปครับผม เติมน้ำล้างครกลงไปครับผม ใช่ไหม โอเค น้ำปลาครับผม โอเค ผงนัว รสดี ปลาร้า1ช้อนชา ซอสปรุงรส น้ำตาล เคี่ยวให้จนน้ำแห้งครับผม ว้าว นี่ครับผม เพื่อนๆครับมาขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับผม นี่ ใบกะเพราแล้วก็ใบมะกรูดครับผม มีขิงนะครับผม ไปลงไป นี่ครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมนี่ น่ารับประทานจริงๆมาเดี๋ยวเรามา กินกันเลยครับผม ทำเองแดกเองลุย ว้าว อร่อยมากครับผม เมนูนี้เรียก เมนูว่า ไก่หลงดงครับผม แซ่บมาก
รสชาติ เผ็ดพอดีครับผม มีกลิ่นพวกกระเทียม ใบมะกรูด หอมหอม ความเผ็ดของพริกห้าว สุดจริงครับผม รสชาติเหมือนไก่ใต้น้ำอะครับผม นั่นแหละครับคล้ายๆกันครับผม นี่ครับ ดากครับดาก นี่ครับ กับ ขิง อื้อหือ อื้อหือ อื้อหือ
โอเคนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอตัวลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับผม ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย